เที่ยวแรกเนี่ยเทพบุตรเมืองแมน เขามีคะแนน
ขออนุ ญาตออกมาแล้
กำลังจะบอกว่าสามสิบฝีพายในสายเอเที่ยวแรกนะมีคะแนนก็คือเทพบุตรเมืองแมนครับเก็บสามคะแนนไปแต่ว่าการพายเที่ยวแรกของเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาที่ผ่านมาแม่เจอศึกหนักไม่สามารถเก็บคะแนนไว้ได้แต่ว่าไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้เทพบุตรเมืองแมนจากเรือดีมหาสารคามเจอเรือดีจากกาฬสินธุ์เพชรดำเพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาล่องน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยจะพายแหลงแสงหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตามสายตาเทพพบุตรเมืองแมนเทพบุตรเมืองแมนล่องน้ำแดงตั้งหน้าตั้งตากระชากพายแหลงแสงหนีโมจะหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นในเมื่อเพชรดำกาฬสินธุ์ล่องน้ำเงินเพชรดำกาฬสินธุ์ยังไม่มีแต้มจะเรียกหาแต้มใส่กระเป๋าจะทำได้หรือไม่ได้
ว จะได้ไม่ได้ไม่รู้เที่ยวนี้เราน้ำแดงนำมาเล็กน้อยดูสิว่าเทพบุตรเมืองแมนพายแหลงแสงหนีมาพายแหลงแสงหนีมากระชากไปพายพายแหลงแสงหนีใส่เกสี่กดเกห้าฟ้าเกหกดูสิว่าเพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาบนไม้ในวิ่งตีจี้พายแหลงแสงจี้พายแหลงแสงจี้กอดคอไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีลากยาวมาเทพบุตรเมืองแมนได้ที่หนีแล้ว
เอาเลยเทพบุตรเมืองแมนเทพบุตรเมืองแมนว่ายังไงในเมื่อเที่ยวนี้เพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์บอกว่าเที่ยวนี้จี้ขึ้นมาแล้วเว้ยจี้ขึ้นมาแล้วเว้ยเพชรดำเที่ยวนี้บอกว่าเพชรดำจัดแจกเพชรดำ
จะแซง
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 เพชรดำเพชรดำ
จะแซง จะแซง
เพชรดำเพชรดำ
จะแซง จะแซง
เข้า
เส้นชัย
เส้นชัยสักโคล
เอ้ย ไฟไหม้สำเพ็งอะ
เอาละเว้ย
เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ยครูเนี่ย เออ
ครับสักครู่ครับสักครู่
เราก็จะยกธงตั้งแต่ร้อยเมตรอยู่แล้วนะ พอผ่านมาเหลือห้าสิบเออสู้ไว้เข้าท่าเหมือนกัน
สักครู่ครับ ผมว่าตะปบนะ ตะปบแปะเรียบร้อยครับ
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการ ผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า โดย TLB ไทยลองบด เที่ยงแท้และยุติธรรมแน่นอนขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
แดงครับ เทพบุตรเมืองแมนเทพบุตรเมืองแมนเรือจากมหาสารคามเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้